คือลูกค้ามีอาการที่ยกแขนแล้วรู้สึกว่ามันติดนะคะ ก็คือพี่เช็คแล้วคือตัว scapula เนี่ยค่ะ มันไม่ได้ 60 องศา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการนวดเพื่อที่จะให้ scapula เนี่ยสามารถที่จะหมุนได้ 60 องศา แขนจะได้ขึ้นไปได้นะคะ ลูกค้าอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะขยับก่อน ขยับ เราเห็นแล้วว่ามันติดใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะให้ลูกค้าทำเป็นpush กับ yeah push yeah six five four three two one relax please เสร็จแล้วเราก็ใช้จังหวะที่เขา relax นะคะ ดันเสื้อ ดันตัว scapula เขาขึ้น ทุกครั้งที่เขา relax อ่ะ มันจะได้องศาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ yeah push again six five four three two one relax
Push ทางไหนอะ
Push เนี่ยค่ะเสร็จแล้วนี่เราก็สามารถที่จะล้วงไปข้างหน้า คือเขาออกกำลังกายเยอะมากนะคะ แล้วตัว pec เขาใหญ่มาก เท่านี้ แล้วมันตึง ตัว lats ก็ตึง เนี่ย ตอนนี้ move ได้ละ เนี่ย move ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นเยอะ โอเคค่ะ แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ